สวัสดีครับนายหน้าอสังหา ฐิติครับ วันนี้นะครับผมจะมาชวนท่านคุยนะครับ เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ ว่าเฮ้ยภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับทั้งเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนี่นะครับ เจอแต่ข่าวไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวภาวะเงินเฟ้อนะครับ ดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ค่าเงินที่มันอ่อนตัวลงนะครับ บริษัทนุ้งบริษัทนี้นะครับ ธุรกิจไปไม่ไหวปิดตัวลงนะครับ แล้วก็ต้องปลดคนงานนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ บริษัทใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีปัญหานะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ เขาก็ปลดคนงานแล้วนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดสภาวะแบบนี้เนี่ยครับ เราจะเอาตัวรอดกันยังไงดีนะครับนะครับ วันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องพวกนี้กันนะครับ ว่าภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีแบบนี้เนี่ยเอาตัวรอดกันยังไงนะครับ โดยเฉพาะท่านทั้งหลายนะครับ ที่เป็นพนักงานประจำเอ่ยหรือนะครับพ่อค้าแม่ขายรายย่อยเนี่ยเราจะเอาตัวรอดกันยังไงดีนะครับ เอาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ถ้าท่านเป็น พนักงานประจำเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ ผมมีคำแนะนำอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือนะครับ เพิ่มศักยภาพของตัวเองนะครับ ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกๆวันนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมเราต้องถึงเพิ่มต้องเพิ่มศักยภาพของตัวเองนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าเขาจะเล y off lay off นะครับ คนออกนะครับ บริษัทใหญ่ๆ หรือห้างร้านต่างๆเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ยนะครับ เขาจะ lay off คนออกเนี่ยครับเขาก็จะเลือกแต่พนักงานที่แบบเอออยู่นานๆ แล้วก็ความรู้ความสามารถไม่ค่อยมีนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยมีพัฒนาการอะไรเลยเนี่ยเขาจะเชิญพวกนี้ออกก่อนนะครับ ในขณะที่พนักงานดาวเด่นที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเขาจะเก็บไว้ใช้ต่อนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเศรษฐกิจดีๆนะครับเขาก็เดี๋ยวนะครับก็ธุรกิจก็ต้องไปต่อนะครับ ถ้าไล่คนเก่งๆออกเนี่ยใครจะมาทำงานนะครับ หรือนะครับกรณีที่สองนะครับโชคร้ายนะครับท่านถูก lay off ออกเนี่ยนะครับ แต่โดยพื้นฐานท่านเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวก็หางานใหม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ตรงนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับ ผมยกเป็นข้อแรกเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือนะครับ หารายได้เสริมครับ กูรูหลายท่านเนี่ยนะครับ พูดตรงกันเลยนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับมีอาชีพนะครับ หรือมีรายได้ทางเดียวเนี่ยเสี่ยงมากๆเลยนะครับ เสี่ยงยังไงนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับค่าครองชีพต่างๆ มันขึ้นไปสูงขึ้นนะครับ ดอกเบี้ยแบงก์เอ่ยนะครับก็สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายรอบตัวเนี่ยมันสูงขึ้นไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับมันเป็นโอกาสเสี่ยงนะครับ ถ้าท่านมีรายได้ทางเดียวนะครับ จะมีโอกาสเสี่ยงมากๆนะครับ ที่แบบเงินเงินทองทองมันจะไม่พอใช้นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าท่านเป็นพนักงานประจำนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ไปทำงานประจำเนี่ยเสาร์อาทิตย์ลองหารายได้เสริมนะครับ ไม่ว่าจะหาของมาขายหรือไปสอนหนังสือเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองหาทำนะครับสามนะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ กรณีที่ท่านมีครอบครัวแล้วนะครับ ปกติเสาร์อาทิตย์ต้องออกไปกินของนอกบ้านกันนะครับ แพงๆนะครับ ลองนะครับ ลองนะครับ อยู่อยู่กับบ้านนะครับ ทำกับข้าว ทำอะไรกันเองนะครับ คุณพ่อ คุณแม่ คุณลูกๆ ช่วยกันทำงานนะครับ นอกจากจะประหยัดตังค์แล้วนะครับ ความสุขในครอบครัวเนี่ย โอ้โห สุขล้นเลยนะครับ สี่นะครับ ที่อยากแนะนำก็คือนะครับ อันนี้แนะนำมากๆเลยนะครับ เก็บเงินออมไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าที่ผ่านมาไม่เคยคิดจะออมตังค์หรือไม่เคยออมตังค์เลยนะครับ ต้องเริ่มออมตังค์แล้วนะครับ เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับ แล้วเงินท่านไม่มีเนี่ยนะครับ จะไปหยิบยืมเงินใครเนี่ย โอ้โห ต้องบอกนะครับ ลำบากมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่คนรอบข้างจะไม่มีน้ำใจนะครับ แต่เขาก็แย่เหมือนกันนะครับ เขาก็ไม่มีให้หยิบยืมเหมือนกันนะครับ ปะเหมาะเคราะห์ร้ายนะครับ ถ้าท่านต้องไปยืมเงินนอกระบบมาเนี่ยครับ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ จะไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับข้อที่ห้าที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือทำใจไว้สักนิดนึงนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ เพราะช่วงนี้ถ้าเสพข่าวเศรษฐกิจแล้วไปอินกับมันเนี่ยนะครับ โอ้โห ปวดหัวจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมตื่นเนี่ยมาเนี่ยนะครับ เช้ามาก็ต้องอ่านข่าวเศรษฐกิจก่อนนะครับ ก็ต้องบอกนะครับ ดูแล้วช่วงนี้มันไม่ค่อยมีข่าวดีเท่าไหร่เลยนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องทำใจนิดนึงนะ ไม่อย่างนั้นนะครับประสาทกินเลยนะครับ ใช้คำนี้เลยนะ อ่ะ แล้วเรามาพูดถึงนะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับ โดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยครับ จะเอาตัวรอดในภาวะเศรษฐกิจนี้ยังไงนะครับ ผมลองรวบรวมข้อมูลมาจากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยครับ เขาจะทำยังไงกันครับ หนึ่งก็คือนะครับ ขายของทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในช่วงโควิดระบาดเนี่ยนะครับ หลายๆท่านเนี่ยแห่ไปขายของออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับ ปิดหน้าร้านไม่ขายของหน้าร้านละ ไปขายของออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับ และที่ผ่านมาประสบความสำเร็จนะครับ เพราะในช่วงโควิดเนี่ยคนไปไหนมา มาไหนไม่ค่อยสะดวกเนี่ยนะครับ ขายของออนไลน์เนี่ยสะดวกจริงๆเลยนะครับ และยอดขายออนไลน์เนี่ยมันก็โตขึ้นโตขึ้นนะครับ โอ้โห แต่ตอนนี้นะครับมันกลับไปนะสถานการณ์มันกลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์โควิดมันก็เบาบางนะครับ แทบจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ คนก็กลับไปทำงานนะครับ ไปใช้ชีวิตนอกบ้านมากขึ้นนะครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายออนไลน์เอง ธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์เอง ตอนนี้ยอดขายก็แย่นะครับ ดังนั้นนะครับ แนะนำนะครับว่าลองขายออฟไลน์บ้างนะครับ ออฟไลน์คืออะไรนะครับ ก็ต้องมีหน้าร้านนะครับ ลองหาหน้าร้านนะครับ ขายทำเลนะครับ ทั้งหน้าร้านแล้วก็ ออนไลน์ด้วยออฟไลน์ด้วยนะครับ มีหน้าร้านด้วยขายในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ทำควบคู่กันไปนะครับ อย่าไปทำอะไรแบบ ยืนขาเดียวนะครับ อย่าไปทำออนไลน์อย่างเดียว หรือทำออฟไลน์อย่างเดียวนะครับ ขายมันทั้งคู่นะครับ จะได้เจริญก้าวหน้านะครับ อย่างที่สองที่อยากแนะนำนะครับ ก็คือนะครับ ขายของให้หลากหลายนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ช่วงนี้นะครับ สังเกตไหมครับ ขายของแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเข้าไปในพวกอินเทอร์เน็ต เข้าไปซื้อของออนไลน์เนี่ย ของแบบเดียวกันนะครับ มีคนมาขายนะครับ สามสี่ เจ้าแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ไปเดินตลาดนัดนะครับ ไปซื้ออะไรสักอย่างนี้นะครับ ของแบบเดียวกันบางทีนะครับ ร้านข้างๆอ่ะ ขายเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอ้โห แล้วดังนั้นนะครับถ้าเรามีของแบบเดียวนะครับกะจะขายแบบของอย่างเดียวให้มันเจริญก้าวหน้าเนี่ยนะครับดูแล้วมันก็ลำบากนะครับดังนั้นนะครับแนะนำว่าหาของมาขายให้มันหลากหลายนะครับถ้าช่วงนี้นะครับไอ้ของนี้ขายดีไอ้ตรงนั้นขายไม่ดีมันก็ยังถัวเฉลี่ยไปนะครับดูแล้ว น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับมันแล้วมันเป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับอย่างที่บอกเนาะอันนี้ขายดีเราก็ขายไปอันนั้นขายไม่ดีก็เก็บไว้ก่อนประมาณนี้เลยนะครับ ข้อที่สามนะครับสามอ่ะข้อที่สามแบบนี้นะอยากแนะนำก็คือช่วงนี้อย่าสต็อกของเยอะนะครับเพราะแนวโน้มนี่นะครับคนจะใช้จ่ายแบบระมัดระวังนะครับไม่ซื้อของอะไรแบบที่ไม่คิดนะครับจะไม่ซื้อของแบบใช้อารมณ์นะครับจะใช้เหตุผลมากขึ้นนะครับของเนี่ยครับมันจะขายยากมากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณสต็อกของมากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วของมันระบายไม่ทันเนี่ยนะครับโอ้โหต้นทุนมันจมนะครับให้ระวังเรื่องพวกนี้เลยนะครับ สี่ก็คือนะครับระวังเรื่องเครดิตนิดนึงนะครับหลายๆท่านที่ปล่อยเครดิตนะครับขายของบางธุรกิจเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับต้องขายของแบบเครดิตเนี่ยก็ให้ระวังนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับจากประสบการณ์ผมนะครับที่เคยผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาหลายลูกเนี่ยนะครับ เวลาช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับขายของเครดิตเนี่ยนะครับมันจะเก็บเงินไม่ได้นะครับเก็บเงินไม่ได้เนี่ยทุนมันก็จมด้วยนะครับเขาเรียกอะไร ค้าขายก็ไม่ดีรายได้ก็หดนะครับกำไรก็ไม่ดีนะครับดังนั้นนะครับจะให้เครดิตใครเนี่ยตอนนี้พิจารณาให้ดีนะครับให้เฉพาะที่จำเป็นก็พอนะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยครับก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับทำไมต้องประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับต้นทุนในการดำเนินธุรกิจในช่วงนี้นะครับมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าค่าน้ำมันค่าไฟค่านู่นค่านี่มันทยอยปรับตัวกันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วท่านพยายามไม่พยายามจะปรับหรือลดค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับต้นทุนมันก็สูงขึ้นในขณะเดียวกันท่านก็ไม่คุมค่าใช้จ่ายนะครับโอ้โหตอนนี้ต้นทุนขั้นสูงขึ้นเลยนะครับพอต้นทุนสูงๆนะครับมันก็พบกระทบต่อกำไรกำไรของเรานะครับกลายเป็นว่าเรากลายค้าขายเนี่ยนะครับขายของเนี่ยนะครับโอ้โห ทุนสูงขนาดนี้นะครับกำลงกำไรมันจะเหลือกับเราเข้ากระเป๋าเนี่ยกี่บาทครับ โอเควันนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ